หิวตำบักหุ่งแห้งพี่น้อง จัดตำโชว์ไม่ทันเลยกะว่า ถ้าไม่ปกติอะถ้าจะทำตำบักหุ่งเนี่ยคือเออจัดเครื่องจัดอะไรให้ดูนิดหนึ่งก็ชื่นใจเนาะแต่นี่คือแบบหิวมากอะทำให้ดูไม่ทัน เอาดูปอกบักหุ่งไปนิดหน่อยพอ ไปสอยมาสองลูกเมื่อกี้ลูกลูกหนึ่งสุกเนี่ยมาหงเหิมซ้ำพี่น้องนี่นาทีกำลังแซ่บละเดี๋ยวเดี๋ยวปาริดาไปจัดการเด้อเฮ็ดเผ็ดๆมานี่ใส่พริกแห้งอุ้ยสับโชว์ก็นี่ไปบ่เป็นได้พี่น้อง ปกติปาริดานี่บ่เก่งเลยเลยสับบักหุ่งโชว์บัดนะ <laughs> อิ้วอดีตสะใภ้ยโสธรเหมือนเด้เนี่ยห้ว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 ย <laughs> ลองเบิ่งเด้อคือบ่เฮ็ดหยังก็บ่คือดอกข้อยนี่เฮ็ดหยังก็บ่ <laughs> เบิ่งตอนเด้อทำอะไรก็ไม่คือ พูดโคราชปนแล้วก็มูลเอเล่อยู่ฉันว่าเอามองนี่เนาะโอ้ยสับปักหงโชว์เพื่อความบันเทิงนะเพื่อนๆเพื่อความเออผ่อนคลายเพลิดเพลินโอ้คืออันบ้านนอกเฮาสินะ คนคนจนเขาก็กินจั่งซี้ล่ะโอ้แต่แม่นว่าข้อยรวยร้อยล้านข้อยก็สิกินตำบักหุ่งคือเก่านี่ล่ะข้อยว่าข้อยอดบ่ได้เดะสังเกตเบิ่งเจ้าของแล้วหนึ่งวันเนี่ยต้องมีอาหารอีสานต้องมีแนวแซ่บๆคือพริกนี่ต้องมี อืมๆข้อยอดบ่ได้อีหลีเอาอะไรมาแลกบ่ยอมบ่ยอมบ่รอด ไปบ่รอด อืมอืมทำไม่เก่งก็อยากทำให้ดูอยู่เด้ล่ะห่วยมักกลายเป็นของโปรดไปแล้วเนี่ยมักเฮ็ดอาหาร แต่ว่าเขาสิให้ไปเฮ็ดเป็นอาชีพจริงๆจังๆก็คงไม่เอา อืมเฮ็ดไปม่วนไปพากไปกินไป โอ๊ยพอละมั้งเนี่ยอืมโอ๊ยโอเคโอเค เขาบอกให้พอแล้วล่ะงานนี้เอาตำให้ดูหน่อยดู เพื่อความเพลิดเพลินนี่เครื่องเครื่องใส่ครบปรุงชิมรสเลยเด้พี่น้องบื้อนี่ใส่พริกแห้งถั่วมะกอกมะเขือเหลือง ปูเขือเทศน้อย บ้า เพื่อนน่ะโอ้ใส่เข้ากล้องอยู่บ่เนี่ย <laughs> โอเคโอเค เรียบร้อย ใจจะขาดแล้วเว้ย หิวแฮง โห ป๊าดข่อยก็มาเฮ็ดส้มตำแซ่บแท้ นี่ โอ้ยเนาะอืม กรุงเทพมันก็จะอากาศดีเป็นปกติ โอ้ยนี่เฮาก็กินส้มตำไปแม่นบ่พี่น้อง โอ้ยมักแฮงมักแฮงเอ้ยลมโชยมา มาเรามาชมสำรับกันสักหน่อยก่อน นี่คือไก่ย่างแบบซอสแดงเนาะไปตามชอบมากเลยอีย่างโครงไก่ซอสแดงเนี่ยเออและเราก็มีส้มตำเครื่องอย่างครบ ที่สุดในสามโลกแล้วก็รสชาติแซ่บมากเออแล้วก็มีขนมอยู่แล้วปาริดาเนี่ยขนมครกค่ะเออ อืมบ่เคยวางเวียนขนมครกไง ข้าวเหนียวนุ่มใหม่ๆนุ่มๆหอมๆ เขาบอกว่าของพี่เอว่าสั่นหวาเอ้าโปรโมทให้เขาหน่อยเออแซ่บอีหลีแซ่บอีหลีเออหนึ่งกับบ่แหย่เด้ล่ะเออจิ้มไก่เขาให้มานี่แซ่บแซ่บเดี๋ยวปาริดาจะใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้อีกด้วยนี่มันแซ่บไหมนั่นน้ำจิ้มมะขามพี่น้อง ลงมือกินลงมือกินเนาะลงมือกินเนาะ เออตั้งตั้งกล้องจังไดดีตั้งจังไดดีเออ กินโชว์กินโชว์เฮ้ยสองมื้อได้นี่แกะไก่นี่แกะจังไดนี่ คนกินพร้อม คนชมพร้อมไหมคะ <laughs> อืม ทั้งถั่วทั้งมะกอกทั้งมะเขือเหลืองอะไรพี่น้อง มาใกล้มาไหน เห็นปะ อืม อืม เจาะอีหยังเนาะ กินตูดก่อนเนาะ กินตูดก่อน อืม กินเผื่อพี่เผื่อน้องอะไรตูดนี่ น้ำต้มตำปะ ค่ะ อันนี้อันนี้เผื่อผู้ชมทุกท่านเด้อ อืม โครงไก่เนี่ยทำไมมันอร่อย เพราะว่ามันมีน้ำมันออกมาจากจากกระดูกไหมพี่น้อง อืม อืม น้ำมันมันจะออกมาจากกระดูกไก่ เบ้อ คำใหญ่เลยวะอืม อืม ไก่ในเจ้ามุสลิมนะอืม ขายในซอยนี่แหละ อืม ไม่ละสิบห้าบาท ไปได้อะงบน้อยมันกินของแพงไม่ได้ อืม อืม เดี๋ยวเราจะแทะ ใจเย็นๆ ไม่เหนื่อยอยู่ได้พี่น้อง เดี๋ยวเราจะแทะใจเย็นๆ ถ้าฟังให้ดีนะ เพื่อนๆจะได้ยินเสียง กระรอกกระแตตลอด อืม แบบ เฮ้ย อย่างแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห โอ้ยอวดอ่างกันได้หน่อยนะ อืม แค่ปูกันนะ ใบเขา นี่ ปูไหม มันในกระดองอ่ะ อืม <laughs> หอมครับ เนื้อไหลอยู่พี่น้อง นี่ เนื้อล้วนๆเนี่ยนี่ อู้ยย่างอย่างดีวะ อ่างพี่อ่างน้องทุกคำมันหลุดอ่ะ อุทัยทิพย์อืม โชคชะตาฟ้าลิขิต ทำให้เราเกิดมาเจอขนมครก เบยเขาที่แรกมันอุ่นให้อย่างดีเด้พี่น้อง มันอุ่นให้อย่างดี กรอบนอกนุ่มใน โอ้มากลัวจะไม่เฮ็ดส้มตำแล้วอหย่างแล้วจังได <laughs> ได้เอามาอุ่นไมโครเวฟอีกพี่น้อง อืม แต่ข้าว อืม มักไงก้นมันเหลืองๆกรอบๆเห็นไหมอืม เพิ่นอุ่นให้อยู่โอ้ยอืมกรอบกรอบ อืม ค่ะ โอ้ยอ่างพี่อ่างน้องโอ้ยกินขนมครกอ่างกันเออ อืม อืมอืม ข้าวโพด เมื่อกี้มีมะพร้าว แม่หอมอืมข้าวโพด อืม ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่มาเยี่ยมชม หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความสุขความเพลิดเพลิน เจริญใจสบายอกสบายใจ แบบบ้านๆเนาะเออ ของ ราคาพอได้จับต้องได้ เออ เนาะอืม Thanks so much, my friend. See you next video. Bye bye. Bye bye. Have a nice day.